พี่น้อง
พี่น้อง มาเบิ่งแน่พี่น้อง ผู้ใดมาป่าเจ้าถิ่มไว้กลางดงทนโทแต่เนาะแล้วเบิ่งติลาเบิ่งยายไอ
เทพมาไทย โอ้
โอ้
นี่มาดู
มาดูสิเอามายกขึ้นมานี่ ให้ยายดูด้วยให้ไอด้าดูด้วย
โอ้โห
ให้พี่น้องดูด้วย เก็บเห็ดครับ
ไปเก็บเห็ดครับเราเหมือนทหารเลย
ไหนอะเหมือนอะไรนะ
เหมือนทหาร
ทหารไปเก็บเห็ดใช่ไหมคะ
ทหารไปเก็บเห็ด
ไปเลยค่ะทหารไปเก็บเห็ดแล้ว เดินดีๆยาย
ยายครับ เดินดีๆยาย
เพิ่นอยากตกแต่เพิ่น
แล้วก็ แล้วก็เวลาจะตกก็ได้จะตาย
ระวังนะยาย นี่ว่ามันเป็นห่วงยายดิยันยายตกลงไปใส่เพิ่นสินี่เดี๋ยวนี้ ได้อีกแล้วพี่น้องบอก
ได้อีกแล้วพี่น้องโอเค
โอเค
ปาดออก
ปาดออก <laughs> บ่ปาดดอกลูกมันสิบาดมือบ่บ่บ่เฮ็ดออกน้องสันดูสิปาดออกว่าซ่านบอกพี่น้องสิลูก
พี่น้องครับเจอ
พ่ออีกแล้วครับเนี่ยเจออีกแล้วนะมาดูสิ
เจอ เจออีกแล้วมาระปาด
อันอันนี้ใช่ไหมลูกนี่มาดูอันนี้เห็นเบิดเนี่ย เห็นบอนี่มันมันบ่ท่านโพดินพี่น้องเอ้ยขุดออกอ่ะเสร็จแล้วไปมาแม่ตัดเองทีนี้อ่ะ
เอราตัดเอง
นู่นอีกดอกนึงอ่ะไปเอานู่นตัวเล็กๆอ๋อมันตัวเล็กเกินหรือเปล่า
พี่น้องครับมุงมาด้วยอันนี้เป็นกินไม่ได้อ่ะ
ไหนอ่ะ
อันนี้มาดู
โอ้ไหนอ๋อนี่เหรอคะเป็นเห็ดอะไรคะ
เห็ดเอ่อกับโมคุมุรกะเหมือนโมคุมุรกะ
โมคุมุรกะฮะ
โมคุมุรกะเป็นเหมือน
กินไม่ได้อ๋อ
เป็นกำมะระกันกับโมคุมุรกะ
โอ้ อ๋อกินไม่ได้ปะมันเป็นกำมะลาดกันนะท่านเป็นคู่แฝดพี่น้อง
กับโมคุมุรกะไม่กินไม่ได้
โอเคกิน
น้องครับ
เจอแล้วครับ
เจอแล้วครับ
ไหนดูซิดูซิโอ้ยกให้ดูด้วยค่ะนี่พี่น้องนี่พี่น้อง
พี่น้องครับเจออีกแล้วครับ
ไหนอ่ะอู้ไหนดูซิดูซิขามันโอ้ยให้พี่น้องดูด้วยยกขึ้นให้ดูยกขึ้นมาสิคะอ่าโอ้ดอกใหญ่ได้พี่น้องได้เจอดอกใหญ่
ครับเจออีกแล้วครับ
ไหนไหนไหนทำให้พี่น้องดูสิคะเอาเก็บได้แล้วค่ะ
อืม
แม่จะไปเก็บที่อื่นอีกนั่นเก็บได้แล้วค่ะอ้าวกลับมาอ้าวนี่ อึ๊บ
ออกไม่ได้มัน
ดึงแรงๆสิคะ
ดึงแรงๆมา
เออ เออ ได้แล้วมา มามาเลยแม่จะตัดเอง
พี่น้องครับเอด้าได้แล้วครับ
ไหนคะเอาเก็บมา เก็บจับที่ขามันนะลูกโลลูโลลูเลยถ้าจับตรงนั้นหัวมันจะหลุด
อืม
เออจับขึ้นมาดึง จับดีๆเอออึดอุ้ยอุ้ยได้แล้วมายกมาดูสิไหน
เอออันนี้
ไหนพี่น้อง
อย่างนี้
อันนี้เห็ดผึ้งน้ำตาล
เห็ดผึ้งน้ำตาล
โอ้ เก็บเก็บลงข้างล่างนะอย่าไปจับหัวมันเดี๋ยวหัวมันจะหลุด
โอเค โอเคครับแม่
ครับ เออนั่นโอ้เก็บเห็ดซอยแม่ เก็บเห็ดซอยแม่ตีครับ
อย่างนี้
ไหนคะ
ต้องอย่างนี้
เออต้องเก็บอย่างนี้เห็นไหม
แล้วก็เป็น
ขาหัวมันจะได้ไม่หลุด
ใช่
เห็ดผึ้งน้ำตาลครับ
เห็ดผึ้งน้ำตาลครับ
พี่น้อง
พี่น้อง
มาเอาไปแกงด้วยครับ
มาเอาไปเข่งด้วยครับ พี่น้องครับอันนี้เป็น
เห็ดผึ้งหวานครับเอาเก็บเก็บ
เห็ดผึ้งหวานครับแต่ว่ามัน
เอาดึงขึ้นดึงขึ้นเลยค่ะ เออดึงดึงขึ้นเร็วๆค่ะ
ต้องทำอย่างนี้
อืม
ก่อน
อืมเอาเอาเร็วเร็วๆขึ้นมาแล้วขาใหญ่มาก
เขียด
จับลงลึกๆลงไปเออมามาดู
เออ โอเค
ข้างหลังอีกดอกนึงนี่อย่าเหยียบนะ ไปทางนู้นนี่นี่นี่นั่นเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย โอเค
เห็นไหมคะนี่อีกดอกนึงพี่น้อง
เห็ดผึ้ง
นี่อีกดอกนึงพี่น้อง
มีอีกดอกหนึ่งพี่น้องเป็นเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน
เอาเดี๋ยวพึ่งอย่าจะทำอย่างนั้นต้องต้องอันนี้ออกก่อนอย่างนี้อย่างนี้นี่ ทำอย่างนี้มันก็ออกแล้วเนี่ยอ่ะเก็บเลย เห็ดผึ้งหวาน นี่ไหนดูซิทำงี้
อย่างนี้
นี่
นี่
มา โอ้ยนี่อีกดอกนึงนี่นี่นี่
นี่อีกดอกนึง
นี่นี่นี่ฮะ
มีเยอะมาก
เยอะมากเลยเนี่ย
ยูฮู
วู้ฮู้เอาเร็วๆเก็บเก็บเก็บ
โอเค
อันนี้เห็ดอะไรนะ ผึ้งน้ำอะไรนะ
ผึ้งน้ำ
น้ำตาล
ผึ้งน้ำน้ำตาล
เห็ดผึ้งน้ำตาลครับ
ผึ้งน้ำตาลครับ
โอ้พี่น้อง
พี่น้องมาดู
พี่น้องมาดูมาดูเอาคุยออกก่อนลูกเออคุยออกก่อน
เออ เอ
โอ้
อ
เออเออเออคุยออกคุยออกเอาเก็บเลยทีนี้
เออ เออ แล้วก็มีอยู่นี่
มีดูมีลูกด้วยเหรออุ้ยขามันใหญ่มากเลย อึ๊บ
มีลูก
ยกให้พี่น้องดูด้วย
มีลูกด้วย
โอ้ พี่น้อง
อุ้ย
มึงนี่
มุสลิมมากเลย
เหมือนซิลิหมากเลย ใหญ่มากเลย
เป็นเห็ดผึ้งหวานอ่ะ
เห็ดผึ้งหวานเลยอันนี้เอาเอาขุดลงดีๆเออ
โอเค ขุดลง
ขุดลงต้องรู้จักวิธีเก็บมันลูกไม่เอาเอามือนี่แหละเนี่ยแต่ไม้อย่างนี้ก็ได้เนี่ยไม้ตัวนี้
โอเค เออ
อ่ะ เออ ทำเบาๆอุ้ยมีลูกด้วยหรือเปล่าหรืออะไร ทำเบาๆเออเคลียร์ออกมา เออนั่นแหละนายโอ้ยระวังระวังหัวหลุด
เป็นสลิมัก
อ่าให้ดูหน่อย นี่เห็ดอะไรนะคะบอกพี่น้องด้วย
นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง
หวาน
เห็ดหวาน
เห็ดผึ้งหวานครับ
เห็ดผึ้งหวานครับ
พี่น้อง เก่ง
แล้วพี่น้องครับ
ไหนอ่ะไหน
เห็ด
อะไรคะ
หวาน
เห็ดผึ้งหวานอีกแล้วใครมันพี่น้องเอาเร็วๆค่ะเคลียร์ออก เก็บเร็วๆเราจะได้ เต็มตะกร้าไวๆ อ่าดึงออกมาเลยค่ะ อืมโอ้ยขาใหญ่มากอีกแล้วอันนี้
สลิมัก
ไหนดูสิ
มีสลิมัก
เออสิหมาปล่อยมันทิ้งไว้ตรงนั้นแหละไปนู่นอีกดอกนึงมาเร็วๆนี่มา เก็บดอกนี้ด้วย นี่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 อีกดอกนึง วางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วเก็บดอกนี้อีกเออนี่อีกดอกนึงพี่น้องบอกวางไว้ตรงนั้นก่อน เออนี่อีกดอกนึงพี่น้อง
มีอีกดอกนึงเป็นอะไรนะ
ผึ้งหวานครับ
ผึ้งหวานครับ
ผึ้งหวานครับเอา เออเขี่ยออกอย่างนั้นแล้วดึงขึ้นมาเลยค่ะดึงขึ้นเลย
โอเค
เอออุ้ยไหนสองดอกเลยจับสองมือดูสิ นี่อันนั้นด้วย
มีอันนั้น
พี่น้องดู นี่พี่น้องสองดอกเลย
เออ ผึ้งหวาน
ใช่ผึ้งหวานค่ะ
อันนี้ผึ้งหวาน
ผึ้งหวาน
อู้
เห็ดอะไรน่ะ
เห็ดอันนี้
ผึ้งน้ำอะไร
ผึ้งน้ำ
น้ำอะไรคะ
น้ำ
ลืมอีกแล้วผึ้งน้ำตาล
ผึ้ง ผึ้งน้ำตาล
ไหน
โอเค
โอ้ยขาใหญ่อวบๆไหนมาดูสิ อืมขาใหญ่
ครับอันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวาน
ไหนคะ
อันนี้
โอ้ยพี่น้องตุ้งมุงอยู่นี่ เร็วๆค่ะจับเลยเออ เอาขึ้นเลยลงลงลงลึกๆเอ้ยไหนมาดูสิคะ เห็ดอะไรนะ
เห็ดผึ้งหวาน
โอ้ยผึ้งหวานดูสิเนี่ย เห็ดนาแหละดอกนี้ไหมพี่น้องเอาจะดอกงามโพด งามคักงามนี่
น้องอันนี้เป็นผึ้งน้ำตาล
ไหนผึ้งน้ำตาลนี่
อันนี้
นนอีกดอกนึงตัวเล็กๆอ่ะแม่เก็บอ่า นี่ อันนี้ก็ผึ้งน้ำตาลครับ
อันนี้ก็ผึ้งน้ำตาล เห็นไม่ได้
เห็นไม่ได้ <laughs> ไม่เห็นมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
<laughs> เห็นไม่ได้ ไอ้ยิกูมาแม่เก็บเองอันนี้แม่ตัดขาเองค่ะ ขอบคุณครับ
ผึ้งน้ำ
ไหนคะ
ผึ้งผึ้งน้ำตาล
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผึ้งน้ำตาลเห็ดผึ้งหวาน
เห็ดผึ้งหวาน
จำผิดจำถูกละนี่มาได้แล้วหนึ่งดอกนี่มาดูตรงนี้ที่ใช่ไหมเนี่ยนี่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  เนี่ยลองเคลียร์ดูให้ดูหน่อย ได้แล้วนี่นั่งลงนี่เขี่ยดูซิใช่ไหม เห็นดินมันแตกๆนั่นไง ใช่ไหม
ผึ้งน้ำตาล
แน่ไอ้ด้าอันนี้มันเป็นผึ้งหวาน
ผึ้งหวาน
จำผิดจำถูกแล้ว โอ้ยมา
พี่น้องครับอันนี้เป็น
เจออีกแล้ว
เจออีกแล้ว
อ้าวอุ้ยเห็ดอะไรคะเนี่ย
เห็ดผึ้งหวาน
เนี่ยผึ้งหวานใช่สองดอกเลย
แล้วก็แม่บอกว่าผึ้งดำยำ
เออไม่ใช่อันนี้มันสีขาวผึ้งหวาน
โอ้
อุ้ยดอกสองดอกเลยเป็นดอกแฝดจับมาดูสิอุ้ยมีลูกด้วยไหนดูก่อน
แต่ว่า
ดูหน่อยค่ะ พี่น้องเป็นแฝดจับยังไงจับเห็ดอะจับอย่างนี้
พี่น้อง
นี่ยกขึ้นมาแฝดไหน
เฟด
แฝดค่ะแฝดสยามครับ
เฟด เฟดสยามครับ
ไหนแฝดสยามอุ้ยแฝด
สยาม เฟดสยาม
อืมแฝดสยามไม่มองมาดูที่เห็ดน่ะ มองเห็ดนะคะ
โอเค
อืมอืม
เฟดสวรรค์ พี่น้องครับเห็ดผึ้งหวานครับ
เจออีกแล้วเหรอลูก
ใช่
จับทางนู้นจับทางนู้นเออ ดึงออกดึงได้ไหมอึ๊บเอาลงลึกๆโดรูโดรู
Ist
อืมโอ้มันติดรากไม้นี่ไม่ช่วย ติดรากไม้ติดรากไม้นี่เอา อุ้ย
โอ้มันเป็นสแน็ค
นะ แหนไม่เอาอันนั้นมัน
เป็นไม่ได้ได้เห็ดผึ้งหวาน
ไหนอ่ะอุ้ยดอกใหญ่มากเลยลูกเอาเคลียร์ออกเร็วๆเอามือเออไม้นั่นแหละ
ใช่ โอเคเราจะเคลียร์อยู่ไหน อยู่ไหน
อืม
โอเค
อ่ะเอาไม้สั้นๆสิคะเขาไม่เอาไม้อย่างนี้เอานี่
อุ้ย
ไม่ต้องเอาไม้ก็ได้ลูกนี่ เก็บเลยดึงขึ้นมา อู้
โอ้
ขึ้นมาดูสิจับยังไงจับเห็ดอะโชว์เห็ดเขาทำยังไง
อือหือ
เออ
This
ดะ
is
โอ้ไอ้ดาพ่ออีกแล้วพี่น้องดอกบักใหญ่ค่ะดอกใหญ่ๆเพิ่นเห็นอยู่
Fire!
มันจะยองจะเหยียบ อ่ะเก็บเร็วๆไม่ต้องแกะจับขึ้นมาเลยค่ะ เออ อู้ไหนมามาดู
Slimagische.
ไหนอ่ะอ่ะ
Ja, ja.
นะ กินได้หรือเปล่า
Ui, ja, ja. กินได้
ไหนดูสิดอกสวยไหม
อืม
โอ้สวยอยู่ไป
โอเค
นี่
โอ้ยใหญ่ใหญ่
โอ้ยก็จะแมนหมูดุดขึ้นโอ้นี่อีกแล้ว
โอ้ยใหญ่ใหญ่
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เก็บเลยค่ะเออเหมือนแม่ทำเห็นไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า ทำวิดีโอเลย
เออ ค่ะทำแล้ว
พี่น้องครับ เอดาทำ เอ็มเอดามีเห็ด
ผึ้ง
เห็ดผึ้งน้ำ
น้ำ น้ำอะไรลืมทุกทีเลยไม่ต้องพูดแล้วอย่างนั้น
น้ำน้ำน้ำ
น้ำตาลครับ
น้ำตาลครับ
นะ
อุ้ย
ดอกใหญ่มากนะกินได้หรือเปล่าอุ้ยได้นี่ไหม
อุ้ย <laughs>
อืมพี่น้อง คนหน่อยเอ้ย อือ นี่ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรรู้ป่ะ
อืม
ผึ้งแม่มด
ผึ้งแม่มดเหรอ
ใช่ อันนี้ผึ้งแม่มดเนี่ย
โอ้ตลกไหม
ตลก <laughs> ทำไมถึงตลกล่ะคะ
อืม
น้อง อุ้ยขาไหมไอ้ด้า
ดู
อันนี้เห็ดอะไรคะไอ้ด้าผึ้งอะไรคะ
โอเค boy
สีขาวผึ้งอะไรคะ สีขาวผึ้งอะไรคะ
อืม ผึ้งน้ำตาล
โอ้ ผึ้งหวาน
ผึ้งหวาน
ไอ้ผึ้งน้ำตาลที่ไหนล่ะ นี่อีกพี่น้องผึ้งหวาน เอามันคายไปเลยเนี่ย ดอกนี่มันยังกินเพิ่น เอ้ยเจาะ ก็ได้อยู่พี่น้อง คนหน่อยเล่นแล้วพี่น้องบัดนี้ขี้ขานเก็บซอยแม่ละพี่ อืม ไข่มันตะเหมาะแต่แม่ สองนี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สามดอก โอ้ย ดอกนี้พี่น้อง อืมงามค่ะ
นั่นนั่น
โอ้ยนี่กู
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีอีกแล้วเนี่ยจับเบาๆทางล่างนี่
พี่น้องครับ
ผึ้งหวานครับ
ผึ้งหวานครับอีกแล้ว
อีกแล้วอู้ นี่ไหนยกดูทำยังไงคะหัวมันขึ้นดีๆ
โอ้
ไหนคะมา
ผึ้งหวาน
ผึ้งหวานไหนไหนไหนดูสิเงยขึ้นมาด้วย
ผึ้งหวาน เออ ผึ้งหวานอันนี้เป็นผึ้งหวาน
ผึ้งอันนี้ผึ้ง ผึ้งหวานครับ
ผึ้งหวานครับ
เออ พี่น้อง
อ้าว บิน
อ่ะเราเก็บเก็บพี่น้อง
พี่น้อง
เห็ดผึ้งหวานไง
เห็ดผึ้งหวานใหญ่
ไงคักไงแน่
ใหญ่คักนี่นี่
โอ้ยไงคักไงแน่บอกสิ อู้อู้ได้ไหมเอา
อีกครับ อุ้ยอ้วที
โอ
โอ้ย
้ ไงคักไงแน่
นี่คัก
ว่าสิ
ไงไง
ไงคักไงแน่พุ่นน่ะ
ไงคักไงเนี่ย
พักกินข้าวแล้วพี่น้องบอกสิ
ผักกินเขาพี่น้องแล้วครับ
หิวข้าวมาเด้อครับ
หิวเขา
ดอกนึงพี่น้อง อุ่นหรือยังลูก
อุ่น
อุ่นและไอ้ด้าหนาวพี่น้อง
เราก็ได้
โอ้เอาเสือมาใส่อีกตัวหนึ่งไหนดูสิ ไหนลูก
อย่างนี้
หนาวบอกพี่น้องสิลูก โอ้หนาวมือจกกระเป๋าไว้ลูกแม่ลืมเอาถุงมือมาให้
ไม่ต้องเอา ก็ทำอย่างนี้
โอ้ทำอย่างนั้นมันจะอุ่นเพิ่นว่ะโอ้ยหนาวแล้วเอาเสือมาใส่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
แล้วบอก
ไม่ได้หนาวเก็บไม่ได้แล้วครับ
เก็บไม่ได้แล้วครับ
เดี๋ยวแม่เก็บเองนะ อากาศเย็นนะพี่น้อง บายไหมพี่น้อง เอ้ยมันนี่หนาวอากาศ อากาศเย็นแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาว เนี่ยได้พี่น้อง
สวัสดีครับพี่
อืมนู่นดูเห็ดนู่นกินได้ไหมนู่นเดินไปที่ตัวใหญ่เห็นไหมนู่น
เออเราไม่เห็นเลย
นู่นอ่ะกินได้ไหมดูสิ
เอออันนี้เหรอ
ใช่ กินได้ไหมลูก
กินไม่ได้
อ๋อไม่ได้ โอ้ยยังไม่ได้ก็เอาดอกนี้นี่ นี่
กินได้
นี่พี่น้อง อย่าทำตะกร้าสิคะตะกร้าเดี๋ยวมันจะหัก
โอเค
นี่โอ้ยไอ้ด้าดูสิ อืมสองดอกพี่น้องมันไข่อยู่ อืม ดอกนึง โอ้ย งามคัก อืมมันตี มันตียาย อืมยาย อืม เพิ่งเปียงไอ้ด้า ไอ้ด้าหนาวเล่นแล้วต้องออกกำลังกายแหละมันบอกว่ามันหนาวแห้ง พี่น้อง อืม ขาอวบอันขาไล่ตัวนี้ไหม งามคักงามเลย มึง ถึงขาไล่
พี่น้อง
พี่น้อง มาเบิ่งแน่พี่น้อง ผู้ใดมาป่าเจ้าถิ่มไว้กลางดงทนโทแต่เนาะแล้วเบิ่งตีลา เบิ่งยาย
มาไทย โอ้ นี่มาดู
มาดูสิเอามายกขึ้นมานี่ ให้ยายดูด้วยให้ไอด้าดูด้วย
โอ้โห
ให้พี่น้องดูด้วย นี่ทำอย่างนี้หันมาให้พี่น้องดูนี่ อืมนะมายกมาให้พี่น้องดู พี่น้อง
พี่น้อง
แล้วเบิ่งนะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งแน่พี่น้อง
ใหญ่คักใหญ่แน่
ใหญ่คักใหญ่แน่
ดอกเดียวเต็มหม้อเลยครับ
ดูจะ ใจเนาะ
<laughs> ดอกเดียวเต็มหม้อเลยครับ
ดอก ดอก
เดียว
น้อย
ดอกเดียว
ดอกเดียว
เต็ม
เต็มหน่อย
เต็มหม้อ
เต็มหม้อ
เลยครับ
ได้ครับ
เฮ้ยสุดยอดครับ นี่นี่ แฝด แฝดสยามหน่อยโอ้ โอ้ย แฝด หัวน้อยหน่อยหน่อยยายขาใหญ่ใหญ่ หัวหน่อยหน่อยขาใหญ่ใหญ่สิดอก อันยาย ผึ้งน้ำตาลหนึ่งดอก อยู่นี่อีกอู้ยนี่อีกหนึ่งดอก อุ้ยงามงามวะล่ะผึ้งน้ำตาลไหม อืม น้ำตาล ดอกหนึ่งพี่น้อง เอ้ย งามงามงาม เห็ดน้ำตาลพี่น้อง หนาวจักหน่อยก็สิเมื่อละพี่น้องเอ้ย ไอ้ด้าหนาวอะนะ ยิก ไปลูกมา หายหนาวหรือยัง ดีขึ้นหรือยังคะได้ใส่เสื้ออุ่นแล้ว
เอาไม่ได้เขา
พี่น้อง
แล้ว เขานะ
พี่น้อง คืออะไรลูก พ่ออีหยัง แมงกุจี
แมงคุจีแต่ว่าเขาเวลาจะ เวลาจะ เขาตาย
อ๋อ
ก็เขาจะเป็นมินอันนั้นมิน
อ๋อถ้ากระต่ายมันก็เหม็นนั่นแหละลูก
พวก
เย้
เย้
เห็ดผึ้งน้ำตาลเอาเก็บอย่าให้หัวหลุดนะคะ
เห็ดพึ่ง ค่ะ
หลุดหรือยังหัว
ไม่
หมวกหมวกหมวกเก็บหมวกหมวกหล่นหมวกไอ้ได้หล่น
โอ้ไม่
<laughs> อะไรมากินเห็ด
ไม่ไม่ไม่
เออ โอ้
ไม่เอา
เอามันกินนิดหน่อยมันมันแทะเล่นเฉยๆมันไม่ได้กินหมด ดอกนี่นะ โอ้ยล่ะอันนี้ก็แหว่งเหมือนกันนะดิมีอะไรกิน เอาพอมึงนะปาดมึงกัน ได้อยู่พี่น้อง ดอกพี่น้อง หรือว่าเสียงเด็กหน่อยไหม ไปเก็บมัน เก็บมาให้แม่ เร็วๆ เอามาเออหนึ่งดอก ได้ไหม อ่ามา
โอเคโอเค โอเค
โน่นอีกนู่นไปเร็วๆ เอามา
โอเค check
นู่นอีกดอกเดินไปนู่น
check
เออ
check
อุ้ยนี่อีกพี่น้อง ไอ้ด้าอีกน้ำไอ้ด้าอีกดอกนึงเอาไอ้ด้าเก็บเอา เอา
สวัสดีครับ
อย่าให้มันขาดนะลูกเอาอึบ
เออโอเค
อึบ อึบเร็วๆถอน อืมนี่ สามดอกอุ้ยนี่อีกนี่นี่ถอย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  นี่บุกกุกอยู่นี่ อุ้ยหญ้ามันบัง นี่ไอ้ยิกู นี่ อืม อืมขึ้นใกล้ๆกัน สามดอกสี่ดอกหาดอกเลยไหนน่ะ
ห้าดอก
สี่ พี่น้อง ดอกเห็ด โอ้ยดอกนี่พี่น้องมาเบิ่งดอกนี่ โอ้ยดอกนี่ไหม เอ้ย เฮ็ดแล้วเนาะ อู้ อือ อู้ อื้อคักขนาดเลย
Next.
เห็ดสนิก เบิ้งดอกนี่ อืม เบิ้งติล่ะ เบิ้งติล่ะยี่กู ยายมาเบิ้งดอกนี่แน่ ยาย มาเบิ่งดอกนี่ อืม อลังช้าง อุ้ยคักคักคัก คักนี่ ครับ พี่น้อง พี่น้องแม่ได้ได้สิเต็มกระตาอีกเลยในมือนี้ ดอกนี้ลีอยู่ต่อใหม่ พี่น้อง ไก่นี่อีกหนึ่ง เนี่ยพี่น้องผลงานมือนี้ ของแม่ไอดาเกือบเต็มกระตา ของยายกระตาหน่อยเต็ม อืมเก็บใส่ ไป โอ้ย พี่น้องบอกพี่น้องนะ
พี่น้อง
หันมาทางนี้สิคะ พี่น้องนี่ยกให้ดูหน่อยได้เยอะไหม พี่น้องครับบอก
พี่น้องครับ
ได้เยอะเลยครับ
ได้เยอะเลยครับ
กลับบ้านก่อนนะครับบอก
กลับบ้านก่อนนะครับ
อามองสิคะอย่าลืม
กลับบ้านก่อนนะครับ
เนี่ย อย่าลืมอ่ะบอก ฝากพี่น้องอย่าลืมกดอะไรนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
ไป
โอเคแล้วก็ไป
เอายกยกตะกร้าขึ้นมาให้แม่ก่อนยกตะกร้าไปช่วย เออไปเดินไป ค่อยๆเดินลูก นักเหรอพี่น้องตะกร้าแล้วพี่น้องพูดนะ
ไม่ไปได้ เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง
เบิ้ง
เบิ้ง
เบิ้งเบิ้ง
เบิ้งเบิ้ง
มาเอาไปแกงเด้อครับ
มาเอาไปเกงด้วยครับ
หลายครับอย่าไปยกขึ้นลูกนะโอ้จะให้ดูเหรอ
ไปครับ
นี่
ไปจ้า
นี่บอกสิ นี่พี่น้อง
นี่ นี่พี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลยคือมันเหมือนเหมือนอะไรนะนี่
ดกปัง ชีชะล่ะ
กีชาล่ะคนไทยเรียกอะไร
ไม่รู้
ตัวหนอน <laughs> อุ้ยจะกินเหรอ เราต้องกินให้ทำดิทำกินดิ ไปแล้วพี่น้องเจอกันไหมคลิปหน้าเด้อจ้าบายบายก่อนบายบายพี่น้องก่อน
งำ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  บายบาย
กลับบ้านพี่น้องเต็มกระตากระมองคุณ
อืมตึน ตึน
เต็มกระตากระมองเอามาใส่เอามาใส่ค่ะอ่ะเอาใส่
อ้าว
ใส่ใส่
งำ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 
วางดีๆวางเห็ดแม่ดีๆ